สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เดินทางมาหาปู่สายตัดพี่น้องนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ปู่เน้น แปดเก้า นะครับให้บนมาลางท่านผู้ชม บรรยากาศฝนตกพี่น้อง สาธุบุญเด้อกับ เอฟ ซี นะครับอ่าที่ได้ร่วมนะผม สร้างซุ้มประตูหน้าวัดพี่น้องนั่นแหละครับผมยังไม่แล้วเสร็จเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับตอนนี้บ่าวเฒ่านั่งหลบฝนอยู่ข้างในกับปูพี่น้องฝนตกอย่างแรงพี่น้องนะครับซุ้มประตูหน้าวัดนะครับ สาธุบุญนะครับเนาะเมื่อนี้กับเพิ่นกับฝากมาทำบุญน้ำปูน้ำ นะครับจะพา เอฟ ซี มารับชมครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดได้พี่น้องเด้อบรรยากาศฝนตกนะครับฝนตก นะครับแต่ว่าก็เดินทางทุกวันคือเก่าพี่น้องครับบ่าวเฒ่าเดินทางทุกวันนะครับท่านผู้ชม มือฝนมือแดดพี่น้องนะครับ เอารอฝนหยุดรอฝนซาจากหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม จังมาฟังน้ำกันนะครับว่าปูจะเน้น นะครับตัวไหนงวดที่ผ่านมาแปดเก้าตัวเน้นเลยท่านผู้ชม นะครับ อ่าเอารอฝนซาจากหน่อยพี่น้องนะครับผม ฝนตกแรงนี่ครับอยู่กับปูปูกับอยู่นี่แหละ <laughs> ครับซุ่มประตูวัดปูกับยังท่านได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาธุบุญนะครับกับผู้เพิ่นที่ร่วมบุญร่วมสร้างซุ้มประตูวัดนะครับเอารอบฝนซ่าจากหน่อยก่อนครับ กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพรครับ
ฝนเริ่มซ่าแล้วครับท่านผู้ชม เอาสาธุบุญ เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมนะครับ อ่าซุ้มประตูวัดนะพี่น้องเนาะสาธุบุญน้ำเด้อ
สาธุสาธุ
ครับให้ร่ำให้รวยนะครับ
สุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงปูว่าให้โชคให้มัน
ให้โชคให้มัน
งวดที่แล้วท่านผู้ชมนี่ครับ งวดที่ผ่านมา แปดเก้า เน้นคักเนาะปูเนาะ แปดเก้านี่เน้นคักพี่น้อง เด่นบนเด่นแปดกับเก้า เด่นล่างสองกับหกให้บนมาล่างพี่น้องแต่ว่าตัวเน้นนี่แปดเก้า นี่ครับแปดเก้าตรงๆเลย บนนี่ปูเน้นคู่เดียวพี่น้องโอ้เสียดายนะครับ
ในลงล่าง
มาล่างเอา นะครับ
วันนี้จะเป็นยังไงไปต่อ
ชุดบนชุดล่างเนาะปู
ชุดบนชุดล่าง
อ่าจะจะเดินบ่นะพี่น้องจะเดินดีบ่
จะไปต่อวะ
อ่า อ่าจะไปต่อบ่ปูว่า ถ้าผู้มักนะครับหาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ได้พี่น้องเห็นบ่ครับ มาล่างได้นะครับเลขท้ายสองตัวมาได้นะครับปูเน้นให้ก็คือแปดเก้าเก้าแปดคู่เดียวนี่ไหม นี่ไหมตัวเน้นไหมแปดเก้าเก้าแปด กับหาสองสองหาสองคู่เท่านั้นนะปูเนาะ
เออ
อ่าเสียงฝน เอาเลยครับปู
ชุดบนล่างวันที่
ชุดบนล่างนะพี่น้องเด้อ เสียงซ่าแน่เสียงฝนอาจจะไม่ได้ยินเสียงปูบันได
บน เด่น หนึ่งกับสอง
เด่นบนหนึ่งกับสองบ่ปู
อืม จับคู่
สองหกสองเจ็ด
ตาม
โอ
สอง
สูตร
้
แปด
คือดังแต่ปูเหล็กเนี่ย
ตามสูตร
ตามสูตร
อืมบ่ได้กอบไผได้ทั้งเสือสูตรเดียวกัน
มาตามสูตรปูว่าพี่น้อง
ตามสูตร ตามสูตร สูตรนี้มาจังสิ
อ่าหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด
อ่าตามสูตร ตามสูตร
มาตามสูตรได้ทำผู้ชมเด้อนะครับอาจจะไปตรงเลขดังแน่น้ำปูงวดเนี่ย
อ่า
อ่า ตรงกันละดีท่านผู้ชม นะครับก็ได้จัดไปเลยพี่น้องหลายตัวกับว่าหลาย ขันมาตรงกันก็ดีตัวพี่น้อง
อ่า
นะครับผมน้ำปู
อันเนี้ย
เน้นตัวใดละปู
เดี๋ยว
ถ้ารอดตัวเน้นได้พี่น้องได้ครึ่งงวดที่แล้วนี่ป๊าดแปดเก้า บ่าวเถาบ่มักเลขพี่น้องพี่น้อง อืม นะครับ
อ่า เด่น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 
ตัวใดละปู
นะ
สองหกตัดนะพี่น้อง
ตัดเลย
งวดที่แล้วตัดแมนนี่พี่น้องปูตัดแมนเด้สองหกตัด
เหลือตัวเดียว หาชน หาเลขชนนะ สองคู่นี้ บน
โอ้วงให้สองคู่ที่ปู
อ่า เอาสองคู่แทนแทนนี้พอละ
หนึ่งหก กับหนึ่งแปด
อืม <laughs>
อ่า เน้นให้สองคู่
อืม
ตัวเด่นเนี่ยปูหนึ่งกับสองตัวใดเด่นก็กัน
เด่นนี่แหละเด่นหนึ่งไง
เด่นหนึ่งพี่น้องเด่นที่หนึ่ง
เด่นที่หนึ่ง
ครับ
มาดูเลขล่างแล้วบัดเนี่ยตรง
ล่างท่านผู้ชมบัดเนี่ย
ตรงใจว่ะ
เด่นล่าง
เด่น แปด
เด่นล่างแปดตัวเดียวปะปู
อืม
โอ้ คือมาตัวเดียวน้องงวดนี่
มาตัวเดียว
ได้แปดตัวเดียวเด่นล่าง อืม เอาคือกระไดเก้าแปดนะปูบัน
เฮ้ตามสูตร
แปดเจ็ดแปดแปดแปดหก
อ่า
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกตามสูตร เอาจะบ่ร่องเก้าบ่ปูเด่นแปดบ่ร่องเก้าบ่คือมีเก้าลักเก้ามานำเก้าบ่มาเอาแต่ว่าในสูตรคือมีเก้า
เก่าบ่มา อืมเก่าบ่ เก่าบ่มาล่าง
อ่า
เก่าบ่มาล่าง
แต่ว่าคือจับไปในสูตรล่างปู
อืมมานำกัน มาตามสูตร
มาตามสูตร
อืม
เอา มาตามสูตรปูว่าท่านผู้ชม อย่างงงเด้อฟังตามสูตรปูเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อ่า เก่าเก่าตัดทิมเลย
นี่มันจะมาตัวตัดนี่แหละสายยา
อ่า
นะครับเด่นแปด
เด่นแปดเหลือแค่
แปดเจ็ด
เหลือแค่สามคู่
แปดแปด
อืม เหลือแค่สามคู่ตัด
แปดหก
ตัดตัดแปดแปดออก
เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าหก
เหลือแค่นี้แหละ
ปาดพี่น้อง
เพราะว่าเก่าเก่าบ่มาล่างไป
เก้าไม่มาล่างถ้าถ้าชุดเก้าเจ็ดเก้าแปดนี่จะไปบนเก้าหกเนี่ย
อ่าครับ อ่าทำไปไปครับ
เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกตัดวงตัวไหนละปูล่าง
อ่า นี่แหล้ว
โอ้สายยาปูหาเจ็ดแปดเลยตัวนี้ปู
วงตัวเดียว
แปดแปดตัดบ่ปู
ตัดลวด
เอา ปูว่าตัดเลย
อืมเหลือแค่นี้แหละเลขล่าง
วงแปดเจ็ดตัวเดียว
อืม
ร่องคือแปดหก
อืม
อ่า
วงตัวเดียวนี่แหละ
นี่ละ นะครับท่านผู้ชม
นี่ล่าง
อืม
อืม เก็บเอา
เอาแคปหน้าจอเลย
หยิบ หยิบจับ
หาหยิบจับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่นะปูเนาะ
มักก็หา
อ่า
บ่มักแล้วก็ผ่านไป
ปัว ลักเก้าปูนี่แล้วเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกนี่
สูตรบ่มาล่างมันเลยนะ
เก้าเก้าบ่มาล่าง
อืม
เก้าไม่มาล่างไปบนได้แต่ว่าบนปูคือบ่มีบ่มีเก่า
อืม บ่มี
อ่า
เอาไม่เก่า
ท่านผู้ชมบ่มีเก่า นะครับผม
อืม
เอาบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้แล้วพี่น้องอ่าจะได้แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ
อืม
นะครับ นี่งวดที่แล้วให้เบิ่งนำ
อืม
ตรงๆเลยดิพี่น้องปูเน้นเนี่ยบนแค่คู่เดียวแปดเก้าเก้าแปดล่าง สองห้าห้าสองงวดที่แล้วบนหลายคู่
อืม
ปูเน้นให้ล่างคู่เดียวบนคู่เดียว
อืม
แต่ว่าแปดเก้าเก้าแปดมาล่าง
อืมอืม
เนาะปู <laughs> งวดนี้ท่านผู้ชมงวดนี้ได้มาแล้วปูสายตัดนะครับผม
สิไปต่อบ่
เด่นบนหนึ่งกับสองเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
นะครับ หลักสอง
อืม
สองหกสองเจ็ดสองแปดหลักหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเน้นที่หลักหนึ่งพี่น้อง วงกลมให้ หนึ่งหกกับหนึ่งแปดนะครับผม ชุดนี้เป็นชุดรองนะพี่น้องเด้ออ่าสองเจ็ดสองแปดหนึ่งเจ็ดนะครับผม
เป็นตัวรอง
อ่า ตัวร่อง นะครับ เด่นบนเด่นหนึ่งรองสองนะครับเด่นล่าง เด่นแปดพี่น้องแปดเจ็ดแปดแปดแปดหกนะครับแต่ว่าในสูตรปูมีเก่าน้ำเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าปูได้บริเขียนตัวเด่นแปดรองเก่าปูว่าเก้าไม่มาล่างนะครับในสูตรก็มีเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าหกแต่ว่าปูกระตัดนะครับไปได้คือไปได้บนนะครับผู้ใดมักกระติดบน
อืม
นะครับวงกลมให้เม็ดเดียวแปดเจ็ดนะครับแปดหกตัวรองแปดแปดนี่ปูตัดตามสายา
อืม
<laughs> ปู
ฮะ
ได้โทรหาปูกาฬสินธุ์ยังครับผม
ยังบ่โทรหาเลย
ปูกาฬสินธุ์นี่กับแม่นได้พี่น้องเด้อ
ยังบ่โทรหา
แค่แค่คู่เดียวหางเดียวงวดที่เราแปดเก้าตรงๆปูกาฬสินธุ์นี่ถือว่าแม่น
อืม อืม ยังบ่โทรหาเลย
อ่าเดี๋ยวจะให้ปูโทรหาไปเดี๋ยวจะมาหาปูอีกบ่กี่มือนี่แหละ
อ่า
เพราะว่าปูจะได้ไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ด้วยครับผมถามปูให้แน่
อ่า
นะเพราะว่าถ้าไกลมือมันหาบ่ทัน
หาบ่ทันอีหลีแหละ
หาบ่ทันครับปู
อ่า
อืมหาไม่ทันนะครับแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับอ่าสาธุบุญกับผู้ใดทำบุญน้ำปูนะครับซุ้มประตูวัดนะครับยังท่านได้แล้วมือนี้สร้างมามาบ่ปู
ยังบ่มารอประดับทางเทิงเพราะว่าชุดชุดนี้ชุดนี้แล้วแล้วยังเหลือจัง
เหลือชุดประดับ
อ่า
อาจจะเฮ็ดประดับอีกได้อพี่น้องได้อชุดโครงชุดใส่หลังคาชุดนี้ตีฝ้าทำเสร็จแล้วเหลือแต่ประดับนะครับผู้ใดอยากจะซอยปูกับ add ไลน์บ่าวเถามากครับศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้านะครับผมอ่าแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อปูเน้นให้นะครับหนึ่งหกหนึ่งแปดกับแปดเจ็ดนี่สามคู่นี่ครับติดบนล่างไว้เลยหาลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งไว้ครึ่งวันที่แล้วนี่
อืม
แปดเก้าเก้าแปดกับห้าสองสองห้าแบบแค่สองคู่นะครับถ้าหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ก็ได้เลขท้ายสองตัวแปดเก้านะครับผมเอากราบขอบบุญขอบคุณปูท่านผู้ชมนะครับพอกันคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อฝนหยุดตกพอดี
โอเค
แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ